ชายคนนี้เล่นเกม Elden Ring ติดต่อกันจนจบเป็นเวลามากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ชั่วโมง และตายไปมากถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ครั้ง แถมทุกการเดินทางของเขาภายในเกมนี้ก็ได้เกิดเป็นโมเมนต์ที่น่าจดจำและถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งในตำนานที่น่าชื่นชมเลยก็ว่าได้ เรื่องราวนี้จะมีที่มาที่ไปอย่างไร เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังกันเองครับ Kai Cenat Streamer ชื่อดังที่มีผู้ติดตามมากกว่า สิบ ล้านคนบน Twitch ซึ่งหลายคนก็อาจจะรู้สึกคุ้นๆชื่อของพี่แกกันมาบ้าง เพราะเขาเนี่ยก็เคยเป็นกระแสข่าวมาจากการประกาศแจกเครื่อง พี เอส ไฟว์ ให้ไปเลยฟรีๆถึง สามร้อย เครื่องที่นิวยอร์กเมื่อปีที่แล้ว จนเกิดเป็นเหตุจลาจลระดับ สี่ ที่ส่งผลให้มีตำรวจเป็นพันคนต้องออกมาควบคุมสถานการณ์กันเลยทีเดียว ซึ่งในตอนนี้เอง Kai Cenat ก็ได้กลับมาสร้างกระแสอีกครั้ง หลังจากได้มีการออกมาประกาศว่าเขาจะไลฟ์เล่นเกม Elden Ring ยิงยาวติดต่อกัน หนึ่งร้อย ชั่วโมง แบบไม่พักจนกว่าจะเล่นเกมนี้จบให้ได้ ซึ่งในการไลฟ์ครั้งนี้ของพี่แกก็ไม่ได้อยู่แบบธรรมดาธรรมดาทั่วไป เพราะเจ้าตัวถึงกับทำรูปโปรโมทและมีการทำ trailer ออกมาให้รับชม เรียกได้ว่าทุ่มทุนและก็ทุ่มเทกับการถ่ายทำ production อย่างเต็มเหนียว
What is this? Oh, oh God! Ah, shit! Ah, ah. Ah, damn. Okay. Come out!
หลังจากเริ่มการ stream ในวันแรก Kai ก็ได้เจอกับ Tree Sentinel mini boss ตัวแรกที่ผู้เล่นทุกคนต้องเจอในช่วงต้นเกม ซึ่งพี่ Kai ของเราก็ได้สร้างตำนานให้กับตัวเองเป็นหนึ่งแมตช์ด้วยการใช้เวลามากกว่า หก ชั่วโมง ตายไปตั้งไม่รู้กี่รอบจนถึงจะปราบมันได้สำเร็จ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเจ้า mini boss ตัวนี้เราสามารถฆ่ามันไปได้เลย มันก็เลยทำให้ชาวเกมหลายคนถึงกับเอ็นดูพี่แกกันยกใหญ่ว่าจะไปฆ่ามันก่อนทำไมนะ การ stream ของ Kai ในครั้งนี้ได้รับความนิยมมากๆ มีหลายคนได้ทำการตัดคลิป short ต่างๆของพี่แก และก็นำมาลงมาพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน พร้อมกับให้กำลังใจให้ชายคนนี้สามารถถล่มบอสทุกตัวในเกมให้ราบเป็นหน้ากลอง ในขณะที่พี่แกกำลังต่อสู้ฝ่าฟันการเผชิญหน้าสุดหินในแต่ละครั้งด้วยความยากลำบาก เขาก็เล่นมันไปเรื่อยๆ จนในที่สุดก็ต้องเผชิญหน้ากับแม่สาวมาเลเนียหรือก็คือหนึ่งในบอสที่ยากที่สุดของเกม และเป็นบทท้าทายระดับโคตรมหาภัยพิบัติสำหรับใครเลยก็ว่าได้ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่มีประสบการณ์ แต่ Kai ก็ยังอดทน เขาใช้เวลาเล่นแบบยิงยาวมากกว่า สิบ ชั่วโมง และก็ตายไปมากกว่า สองร้อย ครั้ง จนในที่สุดเขาก็สามารถเอาชนะแม่สาวสุดแกร่งคนนี้ได้สำเร็จ เขาใช้เวลาไปร่วมกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมง โดยไม่รู้ว่าเจ้มาเลเนียเนี่ยยังมีร่างสองรอตบเขาอยู่ด้วย ซึ่งพอร่างสองโผล่มาก็ทำเอาพี่ Kai ของเราต้องใจเต้นตึกตักไม่ใช่เพราะความตื่นเต้นนะ แต่เป็นเพราะความสั่นกลัวต่างหาก การต่อสู้กับร่างของมาเลเนียทำให้ Kai ต้องเสียเวลาเพิ่มไปอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือก็คือ หนึ่ง วันเต็มๆกว่าที่พี่แกจะผ่านได้หลังจากที่ใช้เวลาไปมากถึง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ชั่วโมง และต้องทนทุกข์ทรมาน ตายไปมากกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ครั้ง เผชิญหน้ากับความทรมานซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนน้ำตาตกในและเรียกเสียงให้กับแฟนคลับอย่างต่อเนื่อง ในที่สุดพี่ Kai Cenat ของเราก็สามารถเล่น Elden Ring จนจบได้
Hit her one time!
ซึ่งการเล่น Elden Ring แบบมาราธอนยิงยาวนับร้อยชั่วโมงของ Kai Cenat มันก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากจากชุมชนเกมส่วนใหญ่ ซึ่งนี่ก็รวมไปถึง Bandai Namco ยู เอส หรือก็คือทางผู้จัดจำหน่ายเกม Elden Ring อีกด้วย ซึ่งพวกเขาเองก็ออกมาแสดงความยินดีให้กับ Kai ที่สามารถผ่าน หนึ่งร้อย ชั่วโมงแรกมาได้ และให้กำลังใจเขาไปจนกว่าจะจบเกมในฐานะเกมเมอร์แล้ว เราก็ต้องรู้ก่อนว่า Elden Ring ถือด้วยเป็นหนึ่งในเกมที่ยากที่สุดในตลาด การฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆมากมาย ต้องเสียน้ำตาและล้มลุกคลุกคลานเป็นพันครั้ง จนในที่สุดก็สามารถชนะเกมนี้ได้สำเร็จ ดังนั้นนี่จึงเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จที่น่าจดจำสำหรับ Kai Cenat เลยก็ว่าได้ แถมยอดคนดูระหว่างที่ตอนพี่แกกำลังซัดนัวอยู่กับเจมาเลเนียนั้น ก็พุ่งสูงขึ้นไปมากกว่า สองแสน คนกันเลยทีเดียว ท่ามกลางสายตาของผู้คนนับแสน ตอนนี้เขาก็ได้สร้างตำนานให้กับตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่เขาสามารถชนะมาเลเนียไปได้ และจบเกมนี้ลงได้สำเร็จ Kai Cenat ก็ได้ออกมาพูดถึงความรู้สึกที่ตัวเองมีให้กับเกมนี้ หลังจากที่ใช้เวลาร่วมกับมันไปมากกว่า หนึ่งร้อย ชั่วโมง พูดตามตรงก็คือเขาไม่ได้เป็นนักเล่นเกมสาย hardcore แบบนี้เลยแม้แต่นิดเดียว แถมปกติพี่แกก็ไม่ได้เล่นเกมแนว Souls เลยด้วย ส่วนใหญ่เขาจะ stream เกมจำพวก จี ที เอ Online Red Dead Redemption สอง Minecraft หรืออะไรทำนองนี้ซะมากกว่า เพราะแบบนั้น challenge ในครั้งนี้ของ Kai ก็อาจจะบอกได้ว่าเป็นการท้าทายระดับมหาภัยพิบัติที่หินมากที่สุด เท่าที่เขาเคยเล่นเกมมา เขาบอกว่าแม้ว่าจะตายไปหลายครั้ง และเล่นมันไปหลายชั่วโมงจนแทบไม่มีเวลาหยุดพักหายใจ แต่ประสบการณ์ที่ได้จากการเล่นเกมนี้ มันก็เต็มไปด้วยความสนุกสนาน และเขาเองก็คิดว่ามันไม่มีเกมไหนแล้วที่สามารถเปรียบเทียบกับเกมนี้ได้ เรียกได้ว่าเป็นการปิดฉากการเดินทางของเขาในฐานะผู้มัวหมองไปได้อย่างสวยงาม หลังจากที่เราได้ดูเส้นทางแห่งความทรหดของพี่ Kai กันเสร็จแล้วเนี่ย ทางเราก็บอกได้แค่คำเดียวเลยว่าน่าชื่นชมมากเลยทีเดียว นี่ก็เป็นการผจญภัยที่น่าจดจำมากสำหรับชาวเกมเลยก็ว่าได้ แต่เพื่อนๆรู้อะไรไหมว่ายังมีการผจญภัยที่น่าสนใจไม่แพ้กันกำลังรอคอยทุกคนอยู่ ใช่แล้วล่ะครับ การผจญภัยในครั้งนี้ก็คือ Genshin Impact นั่นเอง คุณเคยเล่นเกมที่มีโลกให้สำรวจ และมีของแอบซ่อนอยู่ทุกที่ไหม ย้ำกันเลยว่าซ่อนอยู่ทุกที่จริงๆ ไม่ว่าจะเป็นบนฟ้า ใต้ดิน บนหน้าผา ใต้น้ำ น้ำตก บนหลังคา หรือว่าในป่า ไม่ว่าจะที่ไหน ก็มักจะมีสมบัติและเรื่องราวซ่อนอยู่เพียบ โลกที่เปิดกว้าง และเต็มไปด้วยความลึกลับมากมายกำลังรอให้คุณมาสำรวจกันแบบจัดเต็ม เมืองที่มีเอกลักษณ์และถูกออกแบบมาอย่างสร้างสรรค์และสวยงาม ตามเก็บของเพื่อมาสักการะรูปปั้น ออกผจญภัยเพื่อสำรวจหีบสมบัติที่ซ่อนอยู่ แล้วอีกอย่างเพื่อนๆเคยเล่นเกมที่มีเนื้อเรื่องที่น่าสนใจ และมี setting โลกที่น่าติดตามบ้างหรือเปล่า มาเริ่มต้นการผจญภัยของเพื่อนๆเพื่อหาคำตอบจากเทพเจ้าประจำธาตุทั้งเจ็ดและเข้าไปพัวพันกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น เพื่อค้นหาความยิ่งใหญ่และลึกลับของโลกใบนี้ ที่มีตัวละครเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นสาวสวยสุดเซ็กซี่ สาวน้อยสุดน่ารัก โชตะที่น่าเอ็นดู และหนุ่มหล่อสายเย็นชา ไม่ว่าคุณจะชอบ waifu หรือว่าหนุ่มหล่อแบบไหน เกมนี้ก็มีให้คุณเลือกจับจองมาเป็นเจ้าของได้ทั้งหมด ออกผจญภัยไปในโลกแห่งธาตุทั้งเจ็ดอันแสนกว้างใหญ่ เผชิญหน้ากับปริศนาและอุปสรรคมากมาย รวมถึงการปลดล็อกพื้นที่ใหม่ๆ มุ่งหน้าสำรวจไปยังสถานที่ต่างๆ เพื่อตามล่าขุมทรัพย์ที่ซุกซ่อนอยู่ทั่ว map สำรวจโลกที่สวยงาม และเมืองแต่ละเมืองที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว กลายมาเป็นนักผจญภัยสุดแกร่งที่ตามล่าและแก้ปริศนาทั่วทุกมุมโลก ไปพร้อมๆกับสหายในเกมของคุณ เดินทางเพื่อต่อสู้กับศัตรูและก็บอสระดับสูงมากมาย เพื่อค้นหาความจริงของเรื่องราว และปริศนาที่ซุกซ่อนอยู่ ออกแบบ combo และผสมธาตุในแบบของคุณเอง เพื่อถล่มบอสทุกตัวให้ราบเป็นหน้ากลอง ปลดล็อก dungeon ใหม่ๆ เข้าถึง artifact ระดับเทพ และเนื้อเรื่องระดับตำนาน เพื่อสำเร็จการท้าทายที่ไม่รู้จบ แถมตัวเกมเองก็ยังมีการอัปเดตเข้ามาอยู่เรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวละครใหม่ที่เพิ่งถูกอัปเดตเข้ามา อย่างอาเล็กคิโนสนธยาแห่งหายนะ หรือที่ผู้เล่นหลายคนรู้จักดีในฐานะของท่านพ่อนั่นเอง เธอคือตัวละครธาตุไฟสุดโหดที่มาพร้อมกับดีไซน์โคตรจะกร้าวใจของใครหลายคน โดยการมาของเธอก็ทำให้สีสันและเรื่องราวของเกมเนี่ยยิ่งเข้มข้นมากยิ่งขึ้น อาวุธและ artifact ชิ้นใหม่ที่ช่วยให้ตัวละครของคุณแข็งแกร่งแจ่มแมวมากกว่าเดิม พื้นที่และบอสตัวใหม่ที่มีความเกี่ยวข้องกับตัวละครใหม่ ยิ่งทำให้ตัวเกมน่าสนใจและน่าค้นหามากขึ้น นอกจากนี้ภายในโลกของเกมก็ยังมีอะไรอีกเพียบที่กำลังรอให้เพื่อนๆได้ลองเข้าไปสำรวจได้แบบไม่มีเบื่อ เรียกได้ว่าเล่นได้สนุกไม่มีสะดุด จะมีเกมไหนที่อัปเดตบ่อยขนาดนี้ไหม เพราะตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาเกมนี้ไม่เคยหยุดอัปเดตและปล่อยให้ผู้เล่นนอนรอเป็นปลาแห้งกันเลยแม้แต่นิดเดียว เนื้อเรื่องถูกอัปเดตอย่างต่อเนื่อง มาพร้อมกับระบบและลูกเล่นต่างๆ ที่ได้เพื่อนๆเล่นได้ไม่มีเบื่อ และเพื่อนๆเคยเล่นเกมที่มีเพลงเพราะๆให้ฟังอยู่ตลอดเวลาไหมล่ะ เกมอะไรที่สามารถทำให้คุณดื่มด่ำไปกับตัวเกมและเสียงเพลงได้มากขนาดนี้ มาหาคำตอบพร้อมกันได้ที่ Genshin Impact ความสนุกสุดมันกำลังรอพวกคุณอยู่ ถ้าเพื่อนๆสนใจเนี่ยก็อย่าลืมเข้าไปโหลดมาเล่นกันเยอะๆนะครับ Link Download เนี่ยก็อยู่ที่ description เลย กลับมาที่เรื่องราวของ Kai Cenat ของเรากันต่อ ตอนนี้เขาก็ได้กลายเป็นตำนาน Elden Ring หน้าใหม่ของชุมชนเกมอย่างเป็นทางการแล้ว ซึ่งตำนานของเขาก็ไม่ได้มาจากการโชว์ฝีมือการโซโล่บอสสุดเทพ เหมือนกับ Let me solo her แต่ตำนานในครั้งนี้ของเขา มันมาจากความอดทน ความพยายาม และจิตใจที่แข็งแกร่ง ไม่ต้องพูดถึงการเอาชนะมาเลเนียที่ใช้เวลาไปหลายสิบชั่วโมง และต้องตายเป็นพันครั้งสำหรับคนทั่วไปที่ไม่คุ้นชินกับเกมตระกูล Souls ส่วนใหญ่ แค่ต้องเสียเวลาไปกับมินิบอสตัวแรกเกือบ หก ชั่วโมง ไม่ว่าใครก็คงปาจอย ทุบคีย์บอร์ด ลบเกมทิ้ง และกด refund เกมไปแล้วด้วยซ้ำ ดังนั้นความพยายามของ Kai Cenat และความทุ่มเทของเขาที่มีให้กับ challenge ในครั้งนี้ของตัวเอง มันก็ไม่แปลกเลยที่ชาวเกมหลายคนจะยกย่องและให้คำชื่นชม ล่าสุดตอนนี้ก็ยังไม่มีการยืนยันจากเจ้าตัวว่าเขาจะเล่นเนื้อหาเสริม ดี แอล ซี ตัวใหม่ อย่าง Shadow of the Erdtree ต่อหรือเปล่า ซึ่งเจ้าตัว ดี แอล ซี ดังกล่าวก็จะออกมาวางจำหน่ายในวันที่ เอ็ด มิถุนายนนี้ บนทุกแพลตฟอร์ม แฟนเกม Elden Ring หลายคนก็กำลังตั้งหน้าตั้งตารอ ดี แอล ซี ตัวนี้กันอย่างใจจดใจจ่อ ก็ต้องมารอลุ้นกันต่อไปละครับว่า การผจญภัยของ Kai Cenat ในฐานะผู้มัวหมอง จะได้กลับมาสานต่อเส้นทางของเขาอีกครั้งหรือเปล่า ให้เดากันเล่นๆนะ พี่แกเนี่ยกลับมาเล่นชัวร์มาถึงตรงนี้เพื่อนๆ มีความคิดเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้ ก็สามารถคอมเมนต์กันเอาไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับเหมือนเดิมหากเพื่อนชอบคลิปแบบนี้ของทางช่อง Bangkok Esports ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ Subscribe ที่สำคัญกดกระดิ่งไว้ด้วยล่ะ จะได้เห็นคลิปดีๆแบบนี้ก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ